หลอกไส้ ใช้แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ค่ากำลังงาน หนึ่งร้อย วัตต์ หากระแสเหมือนเดิมค่ะ ในข้อนี้โหลดเป็นแบบขดลวดความร้อนเหมือนเดิม ดังนั้นค่า power factor ก็จะเป็น หนึ่ง เหมือนกันค่ะ ก็ให้เพื่อนๆลองกดเครื่องคิดเลขของแต่ละคนไปพร้อมกันเลย เสร็จหรือยังคะ ได้กี่แอมป์ ตรงกันไหมคะ ได้ ศูนย์จุดสี่ห้า แอมป์ ข้อต่อไป เป็นหลอดคอมแพค ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สิบสี่ วัตต์ หากระแสเหมือนเดิม ข้อนี้โหลดไม่ใช่โหลดแบบขดลวดความร้อนแล้วนะคะ เป็นโหลดแบบอิเล็กทรอนิกส์ ก็จะมีค่า power factor เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้ ส่วนใหญ่หลอดคอมแพคจะมี power factor อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก ค่ะ เมื่อทราบทุกค่าแล้ว เพื่อนๆก็กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เลยค่ะ เสร็จยังคะ ได้ตรงกันไหม คำตอบคือ ศูนย์จุดหนึ่งสาม แอมป์